ที่อยากจะบอกก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีรถบิ๊กไบค์คันใหญ่คันโตนะรถเล็กรถน้อยเนี่ยถ้าเราดูแลมันดีนะครับ ใส่ใจเนี่ยมันก็พาเราไปได้ทุกสถานที่นะครับทั่วประเทศไปได้หมดนะอย่าง อันนี้ก็วิ่งกับคลิก110นะครับผมตัวนี้เป็นตัวคาบูเลเตอร์นะ ก็ถือว่าขับโอเคอยู่นะมันนิ่มอยู่นะตัวนี้ ก็ดูแลดีๆนี่ก็วิ่งทางไกลสบายครับตัวนี้ มีหม้อน้ำด้วยนะครับ ผมสวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านครับวันนี้ มีงานด่วนนะมีเรื่องด่วนก็เลยต้องกลับมาบ้านนอกนะฮะ พอดีคุณพ่อไม่สบายแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะรถ มันมีน้อยมากนะสำหรับรถที่ มาจากภูเก็ตมาตรังนะก็ พลอยนะฮะโบกรถของเพื่อนมานะครับมากับเพื่อนก็มาลงที่ห้วยยอดนะ แล้วทีนี้พอมาถึงห้วยยอดก็ มันไม่มีรถโดยสารนะช่วงนี้คนมันน้อยรถโดยสารก็ไม่มีก็เลยต้องขับมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ Honda Click นะครับ กลับไปที่บ้านของผมนะซึ่งบ้านของผมนี่เดี๋ยวมาดูว่าจากห้วยยอดไปบ้านผมเนี่ย กี่กิโลมาดูกัน นึกถึงสมัยตอนเรียนปวชเลยครับทุกคน ตอนผมเรียนปวชวิทยาลัยเกษตรตรังเนี่ยผมก็กลับรถไปกลับทุกวันเลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิทุกอาทิตย์ ก็คล้ายๆกับ ตอนสมัยเรียนมหาลัยแต่มหาลัยขับโนวาเดสตอนสมัยเรียนปวชที่เกษตรตรังเนี่ยผมขับเวฟนะ ระยะทางนะ59 กิโลเมตรครับใช้เวลา58 นาทีนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ต่อไปมอเตอร์ไซค์ใช้เวลา1ชั่วโมงฮะ1ชั่วโมงโอเค ถ้าอย่างนั้นเรา ออกเดินทางกันนะครับออกเดินทางกันเลยนะครับผมก็ ล่าสุดนี่ผมเจอใครไม่รู้เลยในเฟซนะครับ เป็นทีมงาน biker นั่นแหละ ผลปรากฏว่ารถที่เขาใช้ขับเที่ยวเนี่ยเป็น Honda Click นะฮะคันหนึ่ง แล้วก็เวฟ110คันหนึ่งนะฮะ เขาขับไปเที่ยวทั่วประเทศเลย ช่วงนี้เราก็เห็นกันเยอะนะคนที่ขับรถ พวกรถเวฟนะครับเวฟ110หรือว่าเวฟ125นะฮะขับ ท่องเที่ยวทางไกลเนี่ยนี่นะครับที่อยากจะบอกก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีรถบิ๊กไบค์คันใหญ่คันโตนะรถเล็กรถน้อยเนี่ยถ้าเราดูแลมันดีนะครับ ใส่ใจเนี่ยมันก็พาเราไปได้ทุกสถานที่นะทั่วประเทศไปได้หมดนะอย่างเช่นช่องของอย่างเช่นช่องพี่บอลพาเที่ยวนะ พี่บอลพาเที่ยวนี่แกก็เป็นคนทุ่งสง นครศรีธรรมราชนะแกก็ขับเที่ยวด้วยรถเวฟอยู่เหมือนกันนะ แล้วช่วงนี้ผมก็เจอบ่อยครับคนมาจากกรุงเทพนะบางทีเนี่ยติดเบาะข้างหลังมาโอ้เต็มไปหมดนะตะกร้าอะไรก็แล้วแต่นะขับมาจากกรุงเทพ ก็เห็นบ่อยครับเดี๋ยวนี้คนกรุงเทพขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวภูเก็ตมาเที่ยวภาคใต้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลย คนล่าสุดที่ผมเจอก็ขับมากัน2คนนะจากกรุงเทพก็เป็นเวฟ 110i กับคลิกนะคลิกตัวนี้เลยนะครับ เอาละเราก็เดินทางกันเรื่อยๆครับ อยู่กันเป็นเพื่อนนะ ไม่จำเป็นต้องมีบิ๊กไบค์คันใหญ่ คันหรูคันแพงนะฮะ ถ้าเราอยากท่องเที่ยวนี่มันไปได้หมดแล้วครับทุกมอเตอร์ไซค์นะครับไม่จำเป็นว่าต้องคันใหญ่คันเล็กไม่จำเป็นว่าขับคันเล็กแล้วไม่ใช่ biker นะ คนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะด้วยความ สุภาพเรียบร้อยมีมารยาทนะฮะห่วงใยผู้ใช้ถนนทุกคนคือ biker นะฮะ biker ที่ดีต้องมีนิสัยแบบนั้นแหละอย่างที่ผมบอก สุภาพเมื่ออยู่บนท้องถนนนะ สิบล้อเพียบเลยฮะช่วงนี้ แต่ก็ดีหน่อยนะไม่ค่อยมีรถทัวร์ครับถ้าเหมือนเมื่อก่อนตอนสถานการณ์ปกติเนี่ย รถทัวร์เนี่ยโอ้โห เยอะมากฮะแล้ววิ่งเร็วด้วย โอเค ออกเดินทางต่อครับ ต้องขับอย่างระมัดระวังครับดีว่า ตอนแรกตอนที่ผมจะมาจากภูเก็ตเนี่ยผมว่าจะไม่เอาหมวกกันน็อกมาแล้วนะ แต่ก็นึก ตัดสินใจในช่วงท้ายเอาไปดีกว่าเผื่อขับรถไปไหนมาไหนเราไม่ค่อยชินที่จะใส่หมวกกันน็อกของคนอื่นนะผมก็เลยเอาหมวกกันน็อกมานะครับ แต่ว่าเสียดายไม่ได้เอาถุงมือมานะครับแล้วก็ติดเสื้อแขนยาวมาตัวหนึ่งเอาละ แล้วก็เนี่ยกระเป๋ากันน้ำนะกระเป๋ากันน้ำของ อะไรว่าโอเชียนแพ็คนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าฝนตกมันก็กันน้ำได้ 100% นะตัวนี้ ก็นี่แหละสิ่งที่ต้องเตรียมนะขับรถช่วงหน้าฝนนะครับผม อุปกรณ์กันฝนเป็นสำคัญนะเพราะว่าโทรศัพท์ของเรามัน ไม่ได้กันฝนอะไรมากมายนี่กระเป๋าแบบนี้ นี่ดู โอเค ตั้งใจขับรถก่อนนะขับช้าๆก็นึกถึงสมัยวัยรุ่นขึ้นมาจับใจเลยฮะเมื่อก่อนถนนสายนี้นี่ ขับไปมาไปมากันบ่อยมากตอนสมัยเรียนเพราะว่าแบบมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะเที่ยวบ้านเพื่อน พอเรียนเสร็จตอนเย็น5 โมงก็หิวๆก็ไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะอาบน้ำไปนอนบ้านเพื่อนอะไรแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลก็ขับรถกันโอ้ยันว่างยันว่างบอกเลย ถ้ายิ่งช่วงที่มันมีก็เรียกว่า มีการชนวัวชนนี่โอ้โหต้องไปบ่อนวัวกับเพื่อน ต้องไปนอนเฝ้าวัวนี่ก็ขับกันสนุกนะเมื่อก่อน มันทำให้นึกถึงความหลังขึ้นมาจับใจแล้วมันคิดถึงเพื่อนขึ้นมาเลยพอมาขับถนนสายนี้อีกครั้งด้วยมอเตอร์ไซค์ แล้วยิ่งเป็นรถเล็กแบบนี้ด้วยมันเป็นรถในช่วงที่เรากำลังเป็นวัยรุ่นเป็นรถที่มันฮิตในตอนวัยรุ่นนะ คิดถึงเพื่อนๆนะ คิดถึงวิทยาลัยเกษตรตรัง ทางค่อนข้างมืดเลยฮะช่วงตรงนี้ กิโลถึงตัวเมืองครับ ก็เดี๋ยวนี้รถมันไม่เยอะนะรถมันไม่เยอะนี่ดู ก็เป็นเหมือนเมื่อก่อนยุคที่ไม่มีโควิดนะครับไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะไม่มีโควิดไม่มี เรื่องของเศรษฐกิจที่ แย่ๆเนี่ยบอกเลยว่า รถจะเยอะกว่านี้มากครับสายใต้ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นถนนสายหลักที่จะผ่านไป สตูลได้นะครับผม รถคนน้อยเนี่ยดูรถเบาตามากครับ เอ๊ะเขาทำอะไรวะ อย่าบอกนะว่าเขาจะทำ สะพานยูเทิร์นแถวนี้ ผมรู้สึกอมยิ้มมากครับที่ขับผ่านถนนเส้นนี้นะมันทำให้ผมนึกถึงความหลังตอนเรียนปวชมากจริงๆครับ ไม่รู้ biker ท่านอื่นจะมี moment แบบนี้หรือเปล่านะแบบขับรถบนถนนเส้นเดิมที่ตอนเราเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยแล้วก็อมยิ้มขึ้นมาเฉยเลย เดี๋ยวลองเลี้ยวซ้ายได้หรือเปล่าวะ เลี้ยวซ้ายได้ไหม อ๋อได้นี่หว่า เข้าทางไหนดีวะ เราเลี้ยว ขวาดีกว่า เอาล่ะมาดูแผนที่หน่อยฮะ เดี๋ยวเราต้องไปที่โรงพยาบาลตรังก่อนครับ โรง จะไปพยาบาลภูเก็ตทำไมกัน หาโรงพยาบาลตรัง เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ตรงนี้เราขับไปอ๋อโอเคจำได้แล้ว ไม่ได้มานานฮะ หลงหลงลืมลืมไปหมดแล้วเนี่ย จริงๆ เรากลับไปมันจะมีแยกหน้าอีกแยกหนึ่งโอเค ไปฮะออกเดินทางกันต่อ ครับผม ไม่ได้กลับมาขับมอเตอร์ไซค์นานครับ แม่หลงมั่วไปหมดเลยฮะ นี่ขนาดว่าเป็นบ้านตัวเองนะเนี่ย โอ้โห เมื่อตะกี้ จะเลี้ยวตรงแยกนี่แล้ว แต่ว่ามันมีไปอีกครับ ต้องไปอีก เราจะเข้าตัวเมืองตรังนะครับผม โอ้โห10 ล้อ เนี่ยกลางคืนน่ากลัวแบบนี้น่ากลัว10 ล้อเนี่ย โอเคไป เอาละครับทีนี้ก็ หลงมั่วไปหมดนะ โอ้ย นี่ขนาดมาเที่ยวบ้านตัวเองนะเนี่ย หลงมั่วไปหมดเลย จำทรงจำซอยไม่ได้แล้วครับ ต้องดู Google Map แล้ว แต่ก็สนุกไปอีกแบบครับเสน่ห์ของการขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง ศาลากลางที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป วนดูอะไรดี ว่าจะพาไปวนดูหอนาฬิกา แต่มันก็น่าจะเสียเวลากันไปใหญ่ฮะ นี่ศาลากลางจังหวัดตรังนะตรงนี้เป็นศาลากลางนะครับ เมื่อตะกี้โอ้โห Google Map มันพาผมวน ไอสนาม กีฬาทุ่งแจ้งอยู่พักใหญ่เลยประตูโคตรเวรจริงๆนี่ครับผลของการที่ไม่กลับบ้านมานานนานนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นย่านเมืองเก่าหน่อยๆนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเดินหน้าต่อฮะ นี่ครับผม สัญลักษณ์จังหวัดตรังฮะ อีกหนึ่งอัน พยูนนะวงเวียนพยูน ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นจวนผู้ว่าด้านซ้ายมือตรงนี้ โอเคแล้วครับในที่สุดเราก็มาถึงโรงพยาบาลตรังเป็นที่เรียบร้อยฮะหรือว่าขวดหาร โอเคเป้าหมายแรกถือว่าสำเร็จครับเป้าหมาย โอเคเอาละครับ เดินทางกลับบ้านผมกันต่อฮะกลับบ้านที่ อำเภอย่านตาขาวนะฮะอีกประมาณสัก ประมาณ10 กว่ากิโลฮะ เดี๋ยวมาดูว่ากี่ กี่โล มาเช็คดูก่อน เดี๋ยวลองมาตั้งเข็มทิศกันก่อนว่า ขับไปทางไหนเดี๋ยวหลงอีกก็ตอนนี้ก็ เอาตีเป็นว่า3 ทุ่มแล้วกันนะตอนนี้3 ทุ่มแล้ว อำเภอย่านตาขาว กี่กิโลเอ่ย25 กิโลครับ ก็ใกล้กว่ามาจากห้วยยอดนิดหนึ่งนะห้วยยอด50โอเค ไปครับเดินทาง กลับ บ้านครับผม กลับบ้านอีกครั้งหนึ่ง ก็ขับมา50 กิโลเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ามันนิ่มดีนะเจ้ารถคันนี้นะครับ เจ้ารถ คลิก110ตัวนี้นะเนี่ย ก็ถือว่าขับ ทางไกลก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะ โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม ครั้งแรกครับที่ขับรถ automatic ไกลๆแบบนี้นะผม ธรรมดาตอนสมัยเรียนผมก็ใช้เวฟตลอดนะ ก็เราเชื่อมั่นในรถมีเกียร์ส่วนรถสายพานนี่ไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่แต่พอมาขับครั้งนี้ก็ รู้เลยว่ารถมันก็โอเคนะไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ ด้อยไปกว่ารถมีเกียร์เลยนะครับเอาละขออนุญาตขับรถ ต่อแล้วกัน บรรยากาศเงียบมากครับในเมืองตรังช่วงนี้ดูครับ ปกติคือมันจะคึกครื้นกว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้ดูเพราะว่าห้างมันปิด3 ทุ่มหมดเลยนะ โควิดมาก็ ทำให้ผมได้กลับมาขับรถ มอเตอร์ไซค์เล็กที่บ้านเกิดอีกครั้งอะ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สี่แยกต้นสมอแล้วครับ ตรงไปก็มันจะไปสตูลได้นะเส้นนี้มันจะไปสตูลได้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงวิทยาลัย อะไรเนี่ย การกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังแล้วนะครับผม ตอนแรกก็คิดว่ามันจะหนาวกว่านี้นะ ก็ขับมาก็ไม่หนาวนะไม่รู้สึกหนาว แต่ว่าฝนก็เพิ่งแล้งไปด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าจะหนาวจนตัวสั่นแต่ที่ไหนได้ก็ อากาศกำลังสวยครับขับรถยามค่ำคืนแบบนี้ มอเตอร์ไซค์ความร้อนก็ ไม่ขึ้นแน่นอนนะครับอากาศเย็นแบบนี้ แล้วก็เร่งดีด้วยนะครับ โอเคครับในที่สุดผมก็มาถึง เทศบาลย่านตาขาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ไงเห็นไหมเทศบาลย่านตาขาว ก็เดินทางได้ปลอดภัยฮะ แล้วก็จำไว้ด้วยนะอีกนิดนึงนะครับที่จะพูด biker นะครับ biker สำหรับผม biker คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วคำนึงถึงความปลอดภัย ของตัวเองแล้วก็ผู้ร่วมใช้ถนนเป็นหลักนะนั่นคือ คำนิยามคำว่า biker สำหรับผมนะสำหรับทุกคนเป็นยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูครับ สำหรับผมนี่ก็คือเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวคนอื่นที่ขี่ร่วมถนนกับเรานะครับผม ก็สำหรับเจ้าคันนี้นะผมเติมน้ำมันมา80 บาทนะครับจากห้วยยอด ก็ถือว่าจากห้วยยอดถ้านับ กลมๆจนถึงที่นี่ก็ประมาณ80 กิโลนะผมเติมมา80 บาท เต็มถัง80 บาท ก็นี่ดูฮะ เหลืออีกครึ่งถังอ่ะ นั่นก็ แปลว่าต่อ1 กิโลนี่น่าจะ 0.50 กิโลลิตรนะผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะคือครึ่งบาท ต่อ1 กิโลนะครับ แล้วก็เมื่อตะกี้ตอนที่ผม ออกมาจากโรงพยาบาลนะ จนถึงตอนนี้ก็25 นาทีพอดีนะครับก็เท่ากับว่า ก็1 นาทีก็วิ่งได้1 กิโลนะครับสำหรับการขับของผมนะสำหรับเจ้าคลิก110เครื่องคาบูตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราออกมาตอน 3 ทุ่มตรงฮะแล้วก็มาถึง บ้านผมตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 25นะก็ถือว่าโอเคแหละความเร็วประมาณนี้นะครับแล้วรถก็ ขับดีจริงๆอะขับดีจริงๆ ทำให้ผมเริ่มนึกถึงพวก Forza 160 ขึ้นมาแล้วนะ นึกถึง Forza 300 ขึ้นมาแล้วนะตอนนี้แบบ ถ้าซื้อแบบนั้นนี่ผมกลับไปกลับ ภูเก็ตได้ทุกเดือนเลยอันเนี้ย ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้อีกขับมาเที่ยวบ้านนะฮะทำคลิป มันก็โอเคว่ะเฮ้ย เอาละครับผมในที่สุดก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห สนุกสนุกมากครับทำให้คิดถึงวันเก่าๆมากเลยนะตอนสมัยผมสักอายุ17นะฮะ16 17ก็ โอเคนะก็โอเคนึกถึงตอน <laughs> วัยรุ่นจริงๆนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาตลอดนะฮะ ก็ ใช้รถใช้ถนนให้ปลอดภัยครับถึงว่า ช่วงนี้จะยังไงนะครับผม โอเค